แดนแห่งความฝันท่องไปในแดนแห่งความฝัน สนุกและสุขสันต์ในโลกแห่งฝันและจินตนาการ
เมฆเป็นบันไดสายรุ้งทอดเป็นสะพานไว้
เราก้าวเดินตามใจต้อง ตะโก้จิ๋วกระต่ายน้อยแสนกล
ตอนหุ่นยนต์จอมถอน
เอ๊ะ นี่มันหุ่นยนต์เจสันสารพัดประโยชน์นี่นาตะโก้
ใช่แล้วโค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 แต่ก็เพิ่งป้อนโปรแกรมใหม่ล่าสุดให้เจสันสารพัดประโยชน์ด้วยละ
ว้าวโปรแกรมอะไรเหรอไหนแสดงความสามารถให้ดูหน่อยสิจ๊ะ
<laughs> เอาละเจสันจัดการได้เลย
โอ้โห นี่มันหุ่นยนต์จอมถอนความไวแสงนี่นา
สุดยอดเลยอะมาถอนหญ้าบ้านแสนแสบบ้างได้ไหมเนี่ย
แจ๋วไปเลยแบบนี้ก็ใช้แทนเครื่องตัดหญ้าได้สบายเลยนะสิ
<laughs> ใช่แล้วแต่ก็ยังมีสิ่งประดิษฐ์จะอวดอีกเยอะเลยไปดูในบ้านกันดีกว่านะ
แล้วหุ่นเจสันนี่ตะโก้
ปล่อยไว้ตรงนั้นแหละเจสันไม่หนีไปไหนหรอก
เอ๊ะฝนตกตอนไหนเนี่ยทำไมไม่เห็นรู้เรื่องเลย
อะไรนะฝนตกเหรอแย่แล้วแล้วเจสันสารพัดประโยชน์ล่ะ
เจสันไม่อยู่แล้วล่ะทำไงดีล่ะตะโก้
แย่แล้วแย่แล้วพวกเรารีบไปตามหากันดีกว่า
หยุดนะมาถอนดอกไม้ฉันทำไมเนี่ยโธ่สวนดอกไม้ของฉันน่ะ
หยุดนะเจสันนั่นมันดอกไม้ไม่ใช่หญ้าห้ามถอนนะ
เย้ยดูสิมีควันออกมาจากตัวหุ่นเจสันด้วยอะ
เออพวกนายรีบเอาหุ่นนี่ออกไปเลยนะถ้าคนอื่นเขาเดือดร้อนไปหมดแล้วอะ
เดี๋ยวครองช่วยลากเจสันไปเอง
เอ้ยตะโก้ไม่ดีเองที่ประดิษฐ์หุ่นมาไม่ดีเลยทำให้คนอื่นเดือดร้อน
ไม่เอานะตะโก้หุ่นยนต์เป็นเครื่องจักรนะมันก็ต้องมีการขัดข้องกันบ้างอย่าโทษตัวเองเลย
แต่ตะโก้ก็ควรจะดูแลควบคุมเจสันให้ดีกว่านี้
เอ๊ะเสียงใครร้องอ่ะเหมือนดังมาจากสระน้ำด้านโน้นเลยอ่ะ
เออเจสันสารพัดประโยชน์หายไปอีกแล้ว เจสันสารพัดประโยชน์มาอยู่ที่นี่เองอะ
ที่แท้ เจสันก็มาช่วยดึงลูกหมีขึ้นจากสระน้ำนี่เอง
เจ้าหุ่นนี่ก็ทำประโยชน์ได้เหมือนกันนะ
ขอบคุณมากเลยนะฮะ ที่ช่วยผม ผมกลับบ้านก่อนนะฮะ
เห็นไหมตะโก้ หุ่นยนต์ของตะโก้ไม่ได้แย่อย่างที่คิดสักหน่อยอะ
นั่นสิ ของทุกอย่างมีประโยชน์ อยู่ที่ว่าเราจะควบคุมและใช้งานมันยังไงตั้งหาก
ขอบใจมากนะทุกคน ตะโก้เข้าใจแล้วล่ะ เจสันสารพัดประโยชน์กลับบ้านกันได้แล้ว โอ๊ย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 ทำอะไรเนี่ยไปตะโก้นะ โอ๊ยตะโก้ไม่ใช่ยา ตะโก้มาแล้วครับ ตะโก้รู้แล้วล่ะครับว่าสิ่งประดิษฐ์ก็เป็นสิ่งที่ต้องดูแลเอาใจใส่ให้ดี เหมือนเครื่องใช้ในบ้าน เพื่อนๆเองก็อย่าลืมดูแลเครื่องใช้ต่างๆให้ดีนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ
ไอ้กับตะโก้สักอย่างรับรองสนุกอยู่แล้ว
เพลินผจญภัยท่องเที่ยวไปหัวใจชื่นบาน
พร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยดีกว่า
ลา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  มาแล้วมาเร็วไวก้าวเดินต่อไปสนุกสนานลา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 สำเริงสำราญ
น้อยหน่
แสนเสพขนง
ตะโก้กระต่ายน้อยแสนกล ไอ้กับตะโก้สักอย่างรับรองสนุกอยู่แล้ว
เพลินผจญภัยท่องเที่ยวไปหัวใจชื่นบาน
พร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยดีกว่า
ลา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  มาแล้วมาเร็วไวก้าวเดินต่อไปสนุกสนานลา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 สำเริงสำราญ
น้อยหน่
แสนเสพขนง
ตะโก้กระต่ายน้อยแสนกล